วันนี้เด็กจิ๋วเขานอนในเต็นท์นะคะ
เกิดอะไรขึ้นครับมุน
<laughs> เขานอนในกระโจมเจ้าหญิงค่ะ เพราะว่า จริงๆอ่ะคุณแม่ซื้อให้เขาเอาไว้เล่นที่ห้องนั่งห้องเด็กเล่นข้างบน เขาก็ไปกางแล้วล่ะเล่นแล้วเขาไม่ยอมออกมาเขาจะนอนในนั้นเลย เลยไม่รู้ต้องเอาลงมาบนเตียงให้เขานอน <laughs> เขาก็นอนอย่างมีความสุขมากเลยค่ะ แต่บนอันนี้มันเป็นแบบบางๆผ้าบางๆไม่ค่อยดีนะ ราคาถูก
เท่าไหร่ครับ
ประมาณ500อ่ะ มันมีแบบที่ ดูเหมือนเนื้อจะดีแล้วเป็นลายมินนี่เมาส์อ่ะ อันนั้นอะ2,000อ่ะ คุณแม่ใจไม่กล้าพอเลยไม่ซื้อซื้อก็แบบซื้อแบบ500 พอ
แล้วคืนนี้จะนอนกันยังไงครับ
ก็เดี๋ยวป๊าป๊าคุณแม่ก็เบียดกันไปทางโน้น <laughs> เพราะว่า Prim เขากินอาณาบริเวณออกมา เขาก็เอาเนี่ยเขาบอกเดี๋ยวเขาจะจัดบ้านเขานะ เขาก็เอาตุ๊กตาเข้าไปเลี้ยงคนนู่นคนนี่อะไรก็เอาเข้าไปเลี้ยงเต็มเลย เนี่ยหมีเหมืออะไรเอาเข้าไปเต็มไปหมด นอนอย่างมีความสุขมาก
นอกจากเด็กจิ๋วชิวเอาแล้วไม่มีอีกตั้ง4ช่องนะคะช่องที่1ค่ะ ช่องเด็กจิ๋วนิวทอยค่ะ ช่องที่2ช่องเด็กจิ๋วแอนด์ดรกอนค่ะ ช่องที่3ค่ะ Little Chef ค่ะ ช่องที่4ค่ะ Small World นะคะ มีตั้ง4ช่องนะคะคือน้ำพี่ฝากเพื่อนๆ Subscribe ให้ครบทุกช่องเลยนะคะ บ๊ายบาย